ครับโอ้โหแข็งโป๊ก แล้วก็ใส่ซอสลงไปทีนี้ ซอสก็นี่ครับมีที่ฉีดอยู่แล้วสะดวก ฉีดซอส ใส่ลงไปท่าทางจะเผ็ดดีนะ ว้าว นี่ครับต้องรีดให้หมดครับ เอา อืม อืม โอเค หมดยัง โอ้ยังมีครับยังมีแป๊บนึง โอเคครับทีนี้ ก็ ใส่ น้ำประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรห้าร้อยมิลลิลิตรก็ เกือบเกือบขวดหนึ่งนะครับเพราะว่าน้ำหนึ่งขวดมันหกร้อยมิลลิลิตร โอเค ทีนี้เขาให้ ต้ม ประมาณสี่นาที โอเคครับเดี๋ยวเราต้มสี่นาทีแล้วเรามาดูกัน หลังจากต้มสี่นาทีแล้วก็ ให้ใส่เส้นลงไป เดี๋ยวกลับมาดูกันว่าเส้นมันที่แข็งๆเนี่ยเส้นต๊อกแข็งๆเนี่ยมันจะนิ่มหรือเปล่าจะเดือดแบบนี้ครับ ทีนี้เขาก็ให้ใส่เส้นลงไป นี่ โอ้ใหญ่ทีเดียว ใหญ่พอๆกับหน้าคนถ่ายเลย แล้วก็ใส่ต้นหอม อบแห้งลงไป ตัดก่อนนะครับ แล้วก็ให้ต้มต่อประมาณ สองถึงสาม นาที จากนั้นก็เราสามารถรับประทานได้เลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เสร็จแล้วครับ ตั้งไว้ สองถึงสาม นาทีตอนนี้ก็ใส่ไข่กับผักลงไปด้วยนะครับเพื่อเป็นการ ทำให้อาหารมัน มีคุณค่ามากขึ้นมีคุณค่าทางอาหารมากขึ้น เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ
ดูดีๆนะครับผลงานของชายน้อยฮอลลีวูดในปีหน้าปีสองพันยี่สิบครับเป็นอย่างไรครับเพราะว่า
ทีนี้เราจะมาลองชิมกันดูนะครับ ว่า
ตอนนี้ครับอันดับสิบหกแล้วครับของ
รสชาติเป็นยังไงน้ำเริ่มงวดแล้วเนี่ย
ดับเบิลยู บี ซี ครับในรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวท ปีหน้าดีไม่ดีเนี่ยอาจจะได้
โอ้ย
ข่าวดีแล้วครับสำหรับนักชกดาวรุ่งรายนี้ครับ ครับ ผลงานการสรรสร้างของนครหลวงโปรโมชั่นแหละครับ โดยยอดเยี่ยมครับปีเดียวเท่านั้นครับชายน้อยทะลุขึ้นมาอันดับสิบหกเลยครับ
อันนี้ไหนเส้น
วันนี้ก็ชนะได้อย่างสวยงาม
เพราะคะแนนที่เราดูแตกต่างกันพอสมควรเลยนะ
ลองชิมดูนะครับ
นี่ครับสะใจครับสาวๆโอ้โห
นี่ครับสาว และขอเสียงปรบมือให้นักมวยทั้งสองท่านครับนี่คือคู่เอกของเราวันนี้
อืม
ดับ เบิลยู บี ซี Boxing Now, of course, was a title defense of China World
เส้นเหนียวนุ่มมากเลย
Super Bantamweight belt.
ลองดู เส้นต๊อกนะครับ
Will we have a new champion from Japan or will China remain the champion?
ผ่านครับ
และคู่นี้นะครับเป็นการป้องกันแชมป์
อร่อย
ดับ เบิลยู บี ซี เอเชียรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ครับ เราจะได้แชมป์ใหม่ครับ หรือว่าเราจะหยุด
ในตัวของน้ำมันจะเป็นรสชาติหวานๆเผ็ดๆนะครับ
ไทยน้อยวรวุฒิครับเรามาดูคะแนนจากคณะกรรมการครับ
โดยรวมแล้วถือว่า โอเค เลย
Gentlemen, we have a winner by way of unanimous decision.
ในในส่วนของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะ
กรรมการทั้งสามท่านครับ
ผมว่าเต็มสิบ
ให้คะแนนเก้าสิบแปดต่อเก้าสิบสองให้ผู้ชนะจากมุม
ผมให้ แปดจุดห้าถึงเก้า เลยครับถือว่าอร่อยมากเลย เพื่อน
แด
ๆมีโอกาสก็ลอง
ง
ไปหาชิมดูได้นะครับ มีขายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปผมซื้อมาในราคาประมาณหนึ่งร้อย
และขอเป็นแชมป์เหมือนเดิมครับยินดีด้วยครับ ชัยน้อยวรวุฒิ
สามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ
รักแม
นี่แหละประมาณนั้นครับ
น
วันนี้ก็ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้มีโอกาสหน้าเราค่อยเจอกันใหม่
ครับของนักชกจาก
สวัสดีครับ
ท่านพลตำรวจเอก